Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือน สวัสดีครับ หินเจียนี่คือจอมพลัง ใช้กับอะแดปเตอร์ ตัวนี้กับตัวนี้ ขนาดเท่ากัน ตัวนี้คือปรับพลังได้ สามารถเลื่อนให้เร็วให้ช้าได้ สองตัวนี้ใช้ไขว่คว้านะครับผม ใช้อะแดปเตอร์เหมือนกัน ตัวนี้แบบพกพา ขนาดจะใหญ่กว่านิดนึง แบบพกพา สามารถใช้ได้ มีสามระดับ มีแบตเตอรี่ในตัว เดี๋ยวก็บอกว่าขายของไม่บอกราคาแล้ว Hnum thongdang แหลงเรื่องขายยังนี่ ไม่ได้แหลงทีนะ เดี๋ยวค่อยบอก เอาถึงก็แบบนี้ ตัวใหญ่กว่าเพื่อน นี่ก็คือสายอ่อน หินเจียสายอ่อน สามารถต่อสายอ่อนได้ความยาวเป็น 1 เมตร ถึงทีนี้เราใช้ได้แบบยาวๆ เครื่องไม่ร้อน เพราะว่าถ้าร้อนเราก็ไม่รู้ว่าเครื่องมันยาว สายเราก็จับได้สบาย มันไม่ร้อนมือ สามารถที่ใช้แต่งลับมีดกรีดยางพร้าได้บายๆ แรงเหลือเฟือนี่ แต่สามารถที่ว่าปรับได้ถึงเก้าระดับให้เบา หมุนช้านิดเดียวก็ได้ นี่เลย ถึงทีนี้มาแหลงเรื่องราคา จะขายเลยนะ ใครที่จะซื้อก็ทักมาในเพจเลย ตัวนี้จอมพลัง ใช้ไขว่คว้า ใช้หม้อแปลง 450 บาท มีจำนวนจำกัด ตัวนี้ปรับพลังได้ 460 บาท อุปกรณ์แถมไม่ครบ แต่แต่ละตัวจะแถมไม่เหมือนกัน ไปดูรายละเอียดในแชท ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบพกพาสะดวก แต่งสามเล่มสบาย เปิดต่อเนื่องได้ประมาณ 3 ถึง 40 นาที บายๆ แรงจัดๆ 630 บาท พร้อมอุปกรณ์ของแถม ตัวนี้สายอ่อนพร้อมต่อ พร้อมสายอ่อน มีกล่องใส่เรียบร้อย ตัวใหญ่ๆ แรงจัดๆ ตัวนี้ 1,100 1,100 เก็บปลายทางนะเนี่ย แต่สำหรับทุกอย่างเมื่อที่ว่าสั่งเก็บปลายทางอะพี่น้อง สิ่งสำคัญคือเบอร์โทรนะ เบอร์โทรต้องให้ชัดเจน เพราะว่าคนส่งจะใช้เบอร์โทรในการติดต่อเรา ตัวนี้ถ้าว่าใครที่ว่า มีมีดหลายเล่ม มีมีดหลายเล่มที่แต่ง แล้วก็มีหลายอย่างที่ให้ลับอะ ตัวนี้คุ้มค่าที่สุดสำหรับ Hnum thongdang นะ แต่สำหรับว่าอีพาไปแต่งป่ายางอยู่บนเขาบนควน คือตัวนี้พกพาง่ายที่สุด เพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่ แต่สำหรับพวกนี้ก็เหมือนกัน ใช้ราคาประหยัดและก็คุ้มค่ากับที่ว่าเราใช้ที่บ้านนี่มีไฟฟ้า แต่ถ้าว่าเหมือนที่ Hnum thongdang ว่าเลย มีสายแปลงที่จะเสียบท้าย แล้วก็มีหม้อแบตรถเครื่องสักลูกหนึ่ง 12 โวลต์ 3 แอมป์ พวกเนี้ย ก็พกพาได้เหมือนกันเลย พาไปทำที่ไหนก็ได้ ใช้ 12 โวลต์เหมือนกัน ทุกอย่างทักแชท